ครับจากที่เราได้ไปเบิ่งนะครับ แปลงปลูกข้าวมาแล้วนะครับว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับที่ผู้เฒ่าเพิ่นพากันปลูกข้าวมานะครับ จนว่าซุมื้อนี้นะครับวิถีชีวิตหรือว่าวิถีของการเฮ็ดนามันก็เปลี่ยนไป ตามเวลานะครับตามยุคตามสมัยนะครับ ก็เลยมื้อนี้ผมสิมาลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าการเฮ็ดนานี่นะครับมันต้นทุนมันจั่งใดแหน่นะครับแล้วก็ เฮาสิต้องปรับเปลี่ยนบ่นะครับเพราะว่าบ่ซั้นนี่เฮ็ดนาไปนี่ก็สิบ่เกิดประโยชน์หยังนะครับก็สิมีแต่ขาดทุนก็ได้ นะครับแต่หลักๆนะครับก็สิมีเรื่องของ1นะครับต้นทุนสูงนะครับ2ราคาผลผลิตตกต่ำนะครับ3ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมนะครับอันนี้คือปัญหาหลักๆนะครับ ของการเฮ็ดนานะครับ อันนี้คือปัญหา ของการเฮ็ดนานะครับปัจจุบันนี้นะครับสิมาเบิ่งว่าปัจจัยนะครับที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันมาจากหยัง นะครับต่อไปนะครับก็มาเบิ่งว่านะครับ ต้นทุนนะครับในการผลิตต่อไร่นะครับ อันนี้คือ ต้นทุนนะครับ ต่อไร่นะครับ อันนี้คือเทียบจาก เป็นแปลงของผมเองนะครับที่หน้าที่เฮ็ดเองนะครับอันนี้คือพ่อแม่เฮ็ดนะครับมาตั้งแต่ ดนนะครับต้นทุนเนี่ยสิมีหยังแน่นะครับต้นทุนก็คือ1นะครับ ค่าไถนะครับ ค่าไถ ไถแปรนะครับ ไถแปรก็คือ ไถเตรียมดิน นะครับอันนี้ก็สิอยู่ไร่ละประมาณอันนี้คือคิดราคาจาก ราคาบ้านเฮาเลยนะครับ180 บาท นะครับ ต่อไร่นะครับอันนี้คือค่าไถนะครับ อันที่สองมากนะครับก็คือค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์เขานะครับ สมัยตะกี้นะครับ บ้านเฮาเนี่ยสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย บ่มีการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็คือหาเมล็ดพันธุ์จากข้างนอกนะครับเมล็ดพันธุ์ก็คือประมาณ25 ถึง 30 กิโลนะครับต่อกระสอบนะครับตัวนี้กับกระสอบหนึ่งกับประมาณเอากลางๆไว้นะครับประมาณ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ กระสอบหนึ่งกับสี อยู่ได้ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น600 บาทต่อไร่นะครับอันนี้คือเมล็ดพันธุ์นะครับวันนี้มาอันที่สองนะครับอันที่สามนะครับ สามก็คือ ค่า ไถ หว่านนะครับไถหว่านนี่คือซุมื้อหน้าบ้านเฮาเนี่ยนะครับใช้วิธีการไถหว่านนะครับไถหว่านก็สิประมาณ ไร่ละ200 บาทนะครับต่อไร่นะครับอันนี้คือไถหว่านนะครับ ไถหว่านก็จะมีการขาดกบน้ำนะครับแต่ที่นี่นะครับอันที่4นะครับ ค่าจ้างนะครับ ค่าจ้าง นะครับค่าจ้างแรงงานนะครับในการหว่าน นะครับค่าจ้างแรงงานในการหว่านเนี่ยนะครับหว่านนี่คือสิมีหนึ่งนะครับหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ เขาเอาเป็นหมื่นนะครับตีเป็นหมื่นนะครับก็คือประมาณ300ถึง400 บาท นะครับ ต่อแปลงนะครับ ต่อแปลงนี่คือถ้าสมมุติว่า หน้า1 ไร่นะครับก็สิใช้แรงงานประมาณ1คนก็คือ300ถึง400 บาทนะครับแต่ในรูปแบบของการจ้างตัวนี้นะครับผมสิตีว่าเป็นการเหมาไปก่อนนะครับก็คือ300ถึง400 บาทต่อไร่ต่อแรงนะครับต่อที่นี้มานะครับหานะครับ หานี่ก็คือค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ย รองพื้นนะครับ ค่าปุ๋ยรองพื้นนะครับ ไร่หนึ่งเนี่ยนะครับก็สิประมาณ บ้านเฮาใช้แบบบ่หลายนะครับประมาณ30 กิโลกรัม นะครับต่อไร่นะครับ30 กิโลกรัมต่อไร่นะครับปุ๋ยก่อนที่เราจะหว่านเขานะครับก็คือเฮาหว่านปุ๋ยแล้วเฮาก็ไถนะครับอันนี้ก็สิตกประมาณ30 กิโลกรัมต่อไร่นะครับก็คือสิประมาณ480 บาทต่อไร่นะครับอันนี้ก็คือสิเป็นเรื่องของปุ๋ยนะครับต่อมานะครับก็สิเป็นเรื่องของ ต่อมาก็สิเป็นเรื่องของไอ้ตัว ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็คือปุ๋ยที่เฮา หลังจากเฮาหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับเพราะหลังจากเฮาหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับมันจะต้องมีการใส่ปุ๋ยอีกเทีนึงนะครับปุ๋ยนี่ปกตินะครับเขาสิใส่ตั้งแต่ช่วงถ้าเฮาหว่านช่วงเดือนพฤษภานะครับหรือว่ามิถุนายนนะครับปุ๋ยที่เฮาสิใส่ได้คือเฮาต้องใส่ปุ๋ยประมาณช่วงเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับใส่แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คือก่อนที่เฮาสิเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาสิบ่ให้ใส่ปุ๋ยนะประมาณ45มื้อต้องเว้นไว้นะครับอันนั้นก็จะมีอีกค่าปุ๋ยอีกเทีนึงนะครับ ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยกระตุ้นนะครับเพิ่มการเจริญเติบโตนะครับ เพิ่มการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้นะครับก็สิประมาณนะครับ50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ50 กิโลกรัมต่อไร่ก็สิเฉลี่ยแล้วนะครับก็สิประมาณ800 ถึง 900 บาทนะครับที่ไปประมาณ800 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นต้นทุนนะครับส่วนมาอีกนะครับหลังจาก ที่เราใส่ปุ๋ยแล้วนะครับก็สิมีค่าแห้งใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ค่าจ้างนะครับ ค่าจ้างใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็ตีไป300นะครับ300 บาทต่อไร่นะครับต่อครั้งนะครับ ต่อครั้งนะครับแล้วสุดท้ายนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับกับซิมี่นะครับ เก็บเกี่ยวกับซิมี่ค่ารถเกี่ยวนะครับ ค่ารถเกี่ยวข้าวนะครับค่ารถเกี่ยวเนี่ยนะครับบ้านเฮาเกี่ยวนะครับ500 บาท ต่อไร่นะครับ500 บาทต่อไร่นะครับ ค่าขนเข่าอีกครับ เก้านะครับค่าขนเข่าไปลงสีนะครับ ค่าขนข้าวไปลงสีนะครับเป็นจะคิดตันละประมาณ300 บาทนะครับ ตันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเฮ้านะครับตีไปว่าตีไปเฉียวหนึ่งนะครับเฉียวหนึ่งที่เพิ่นมาขนในเฮ้าเนี่ยนะครับเอาคิดต่ำๆแค่300 บาทนะครับ ต่อเที่ยวนะครับอันนี้เขาคิดแค่ไร่เดียวนะครับแม้เขาได้เขาน้อยกว่าตันหนึ่งเขาก็ต้องเสีย300 บาทต่อเที่ยวนะครับ อันนี้คือคิดแบบคร่าวๆนะครับวันนี้นะครับผมสิลองไล่เบิ่งนะครับว่าทั้งหมดแล้วนี่ มันจักบาทนะครับในต้นทุนต่อหนึ่งไร่นะครับ อัน นะครับแผ่นรวมๆนะครับรวมๆทั้งเก่าก่อนนี้แล้วนะครับก็สิอยู่ประมาณเอาบวกกันหมดแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ นี่ครับต้นทุนนะครับ ทุนต่อไร่นะครับ 3,660 บาทนะครับอันนี้คือจากที่เฮ็ดจริงนะครับ 3,660 บาทนะครับก็คือถ้าสีหน่อยกว่านี้ก็คือหน่อยกว่านี้เรื่องของอาจจะมีเมล็ดพันธุ์ของเจ้าของนะครับแต่ก็ลดบ่หลายนะครับแต่ถ้านะครับ มันจะมีต้นทุนในการเพิ่มขึ้นมาอีกคือนะครับถ้าเฮาหว่านไปรอบนึงแล้วมันบ่เกิดนะครับการหว่านไปรอบนึงแล้วมันบ่เกิดนะครับมันก็ต้องหาเมล็ดพันธุ์นะครับมาเพิ่มนะครับมาหว่านเพิ่มค่ารถไถมาไถเพิ่มค่า ต้นกล้า มาสามนะครับก็คือมาสอมนะครับแล้วก็ค่าแรงงานอีกนะครับอันนี้มันก็จะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ 3,660 บาทนะครับประเด็นนี้นะครับถ้า 3,660 บาทเนี่ยนะครับเฮามาคิดว่านะครับเขาบ้านเฮาเนี่ยนะครับจากสถิติเลยนะครับ จากสถิติงามสุดๆนะครับ ผลผลิตนะครับผลผลิตบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ผมจะเบิ่งนะครับผลผลิตนะครับ ผลผลิตนะครับ ประมาณนะครับ1ไร่นี่นะครับจะเท่ากับนะครับ350ถึง400กิโลกรัมนะครับ350ถึง400กิโลกรัมเขาตีสูงๆไปเลยครับว่า400กิโลกรัมต่อไร่นะครับพอเขาตีสูงนะครับเสมอเขานะครับถ้า400กิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้า400กิโลกรัมต่อไร่นะครับเขาเอาคูณเลยนะครับ เอา400นะครับคูณกันกับนะครับเอา15 บาทเลยนะครับ กิโลละ15 บาทนะครับ50 50 54 20นะครับ0 1 0 1 4 4นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือประมาณ 6,000 บาทนะครับที่เขาไปขายโรงสีนะครับ ก็สิได้มาประมาณ 6,000 บาทหักแล้วก็สิเหลือประมาณหักจากต้นทุนนะครับก็สิเหลือประมาณอยู่ 1,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ1,300 1,400นะครับอันนี้คือเนี่ยครับกำไรต่อไร่นะครับ นี่คือการเฮ็ดนาของนี่คือการเฮ็ดนาที่ผมประเมินให้เบิ่งนะครับ โอเคบ่แม่นนะครับก็คือผิดนะครับก็คือ พอหักต้นทุนนะครับก็คือ 3,660 บาทนะครับแล้วก็ รายได้หรือว่าจากการขายข้าวนะครับ400กิโลกรัมเนี่ย ต่อไร่เนี่ยมันสิเกิดขึ้นนะครับหรือว่ากิโลละ15 บาทแล้วคิดมาแล้วนะครับ 6,000 บาทนะครับมันก็จะมีกำไรต่อไร่อยู่ประมาณ 2,300 นะครับถึงประมาณ 2,400 บาทนะครับ เนี่ยนะครับถึง 2,400 บาทนะครับอันนี้คือกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายข้าว1ไร่ นะครับ ครับก็สรุปนะครับก็คือสิสรุปให้เห็นว่านะครับ การเฮ็ดนา1ไร่นี่นะครับมันสิได้หยังใส่หยังแน่นะครับหนึ่งนะครับก็คือ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนก็คือเนี่ยครับ3,660 บาทนะครับต่อไร่อันนี้คือต้นทุนนะครับ อันที่สองนะครับผลผลิตนะครับอันนี้คือหนึ่งนะครับสองผลผลิตต่อไร่นะครับอันนี้คิดอยู่ที่ประมาณ350ถึง400กิโลกรัมต่อไร่นะครับอันนี้คือที่เป็นข้าวของ ทางภาคอีสานเฮานะครับ อันนี้คือเพราะถ้าเฮาขายข้าวในราคา15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับถ้าตลาดเพิ่นให้15 บาทต่อกิโลกรัมนี่คือสูงนะครับก็สิอยู่ที่ประมาณรายได้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทต่อไร่นะครับ อันนี้คือรายได้จากเฮาไปขายข้าวนะครับจาก400กิโลกรัมเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้นะครับก็มาหักลบนะครับระหว่างต้นทุนนะครับกับกำไรนะครับมันก็สิเหลือนะครับจากการขายข้าวนี่คือกำไรนะครับนี่คือ 2,000 นะครับ340 บาทต่อไร่นะครับถ้าสมมติว่าจังเฮามีนานะครับถ้าผมมีนา10ไร่นะครับ ถ้าผมมีนา10ไร่นะครับก็เอา10ไร่เข้าไปคูณนะครับ คูณ 2,000 นะครับ340 บาทนะครับ ก็สิได้กำไรอยู่ประมาณนะครับ 23,400 บาท นะครับอันนี้คือสิเป็นกำไรถ้าผมเฮ็ดนา10ไร่ นะครับ ถ้าถามเบิ่งมันก็สิบ่หลายนะครับแต่ว่าเฮาอย่าลืมว่า กำไรจากการขายข้าวของเฮานี่นะครับมันไปแบ่งผู้ใดแน่นะครับ ไอ้โต ผลผลิตนะครับที่เฮาขายต่อไร่เนี่ยนะครับมันไปแบ่งผู้ใดแน่นะครับ อันนี้คือเขาเอิ้นว่า เขาใส่เข้ามา ผู้ถือหุ้นนะครับนี่ ผู้ถือหุ้นนะครับ นี่ครับผู้ถือหุ้นนะครับผู้ถือหุ้นของเรานี่มีผู้ใดแน่นะครับหนึ่งนะครับ รถไถ นะครับ สองนะครับ รถเกี่ยว นะครับ สามนะครับแรงงานนะครับ สี่นะครับ โรงสีนะครับ ห้านะครับ ปุ๋ยนะครับ เถ้าแก่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับเถ้าแก่ปุ๋ยนะครับ หกนะครับ ไอ้ รถขนเข่า นะครับ อันนี้ก็คือนี่คือผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นนะครับที่สิมาปันจาก 6,000 บาทของเฮาไปนะครับ ผู้ถือหุ้นส่วนนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นหมู่นี้เนี่ยครับเพิ่นบ่ได้ มาลงทุนกับนาหนึ่งไร่เฮาเด้ครับผู้ถือหุ้นนะครับเพิ่นก็ลงทุนในส่วนของเพิ่นนะครับแต่ว่าผู้ถือหุ้นส่วนนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดนะครับฝนตก น้ำท่วมนะครับหรือว่าฝนแล้งนะครับ ซุมเหล่านี้นี่เพิ่นบ่ได้ มาเป็นปัจจัยเสี่ยงนำเฮานะครับ เนี่ยครับซุมที่เห็น นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮา อันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮาอันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮาอันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮาอันนี้บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮาอันนี้บ่ได้มาเสี่ยงกับเฮานะครับ เจ้าของที่นะครับเจ้าของนาผู้เดียวนะครับที่เป็นผู้เสี่ยงนะครับ คันสมมุติว่าหน้าแล้งน้ำท่วมผลผลิตได้น้อยลงนะครับผลผลิตบ่ได้เลยนะครับก็สิขาดทุนนะครับ โตต้นทุนตัวนี้ที่ตั้งไว้กำไรตัวนี้โตรายได้จากตัวนี้ก็สิบ่มีนะครับโตกำไรตัวนี้ก็สิหายไปนะครับแล้วก็สิเคยบอกง่ายๆว่า มันบ่ได้ดีขึ้นนะครับก็คือมันสิถูกเปรียบเปรยกับว่า มันสิมีคนเคยเว้านะครับว่า ทำนาปัง มีแต่ซังกับหนี้นะครับทำนาปีมีแต่หนี้กับซังนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มันสิเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ส่วนเพิ่มเติมที่สิได้นอกจาก การขายข้าวนะครับก็สิ มีฟางข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมนะครับ ฟางข้าวนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องแบบว่า อาจจะมีผู้มาหาอัดฟางข้าวนะครับแล้วก็ซื้อฟางข้าวขายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหน่อยนะครับที่สิได้นะครับถ้าสมมติว่าปีใดน้ำท่วม ก็บ่ได้เฟืองนะครับกันปีใด ฝนแล้งนะครับฟางก็สิน้อยอีกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ปัจจัยกับเพิ่นหมดนะครับอันนี้ก็สิให้เห็นว่านี่คือการลงทุนนะครับเฮ็ดนา1ไร่นะครับแล้วก็มันเกิดอิหยังขึ้นมาแน่นะครับ